สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ 29 สิงหา 2564 นะครับ เมื่อคืนผมไปเคาะทุเรียนมานะครับ ผมไปจังหวัดอุดรมา เป็นตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวข้างหลังเนี่ยเป็นของอุดรนะครับ ผมไปเคาะมาได้ประมาณ 200 กิโลครับ ประมาณนี้ ก็เคาะเสียงหลวมมานะครับ ให้ดูรูปทรงนะครับ ผมได้มาราคา 90 บาทนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ มี 90 แล้วก็มี 85 นะครับ 85 ได้มาประมาณเข่งล้นๆเลยนะครับ ก็ต้องแบ่ง 2 เข่งนะครับ เวลาชั่ง ก็เดี๋ยวไปชมเนื้อกัน ตัวนี้เป็นของร้านพี่เป็นต่อนะครับ เป็นชุดหลังๆนะครับ ชุดแรกเราแกะขายไปแล้วเนาะ ตัวคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นครึ่งหลังนะครับ ตัวนี้เป็นครึ่งหลัง เดี๋ยวมาดูเนื้อกัน นี่เลยนะครับ สีเนื้อก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ มีลูกนี้นะครับที่มันเละไปนะครับ นี่นะครับ 2 ถาดนี้ 1 ลูกนะครับ มันเละ ผมก็เขียนบอกว่าเละเลยนะครับ นอกนั้นก็คือกำลังกินเลยนะครับ มีทั้งของที่เป็นต่อแล้วก็ของอุดรนะครับ สีเนื้อใกล้เคียงกันมาก แต่ว่ารอบนี้ผมให้เปอร์เซ็นต์ไปทางของอุดรนะครับ แบบเข้มกว่า เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นของยะลานะครับ เห็นไหม สีค่อนข้างแบบจัดจ้านเลยนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นบางลูกนะครับ บางลูกก็จะไม่เข้มขนาดนี้ นี่นะครับ บางลูกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะลูกแรกของคลิปนี้นะครับ ลูกนี้สีจัดจ้านมากนะครับ ผมไม่นึกว่าสีจะเข้มได้ขนาดนี้ น่าจะฟุกนะครับ ใช่ไหม ฟุกแหละ <laughs> วันนี้ผมก็ใช้มีดคัดเหมือนเดิมนะครับ ใช้มีดเคาะทุกลูกเลย อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ตรงหัวนี่คือเข้ม สีเข้มจัดเลย <laughs> ตรงตูดนี่สีอ่อนนะครับ แต่ว่าเป็นทุเรียนแก่นะครับ ใช้ได้ นี่โอเคเลยนะครับ สีประมาณนี้ครับ ตัวนี้เนื้อกำลังกินเลยนะครับ ลูกนี้ได้4ภูครับผม โอเคครับหมดแล้ว เดี๋ยวมาแกะลูกที่2กันนะครับ ลูกนี้เป็นทรงตกไซส์นะครับ เนื้อใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ เนื้อไก่ฉีกเลย เสียงรถเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าภูนี้เนื้อนุ่มนะครับ มีทั้งกรอบและก็นุ่มในลูกเดียว สีไม่เข้มนะครับ สีไม่เข้มแต่ว่าเนื้อเนียนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อซะก่อน เม็ดลีบนะครับ เนื้อหนาใช้ได้อยู่ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ลูกนี้ได้4ภู เดี๋ยวมาแกะตัวเปลือกเหลืองๆนะครับ เปลือกเหลืองเลยนะครับ แล้วก็เสียงแบบเหมือนจะเละเลยนะครับ เนี่ยครับ พวกนี้ไม่มีใครเอานะครับ ตอนที่ผมไปคัดไม่มีใครสนใจเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเละจริงไหม ผมแอบแกะไป 2-3 ลูกนะครับ เละ2 เละ2 เนื้อแห้ง1นะครับ เราก็ต้องเสี่ยงดวงเอา ที่ผมเอามาคือผมมั่นใจว่ามันแก่นะครับ แก่แต่เละยังขายได้นะครับ บอกก่อน ถ้าสวยแต่เนื้อขาวเนี่ยคือขายไม่ได้นะครับ เนี่ย เนื้อสวยมากแต่เนื้อเละนะครับ ลูกนี้ ไม่เป็นไรเราไม่คิดมาก เราได้มาถูกนะครับ เปลือกบางมาก ถ้าแกะตั้งแต่เมื่อวานนะ ผมบอกเลยกำไรล้วนๆ สวย หมดแล้วนะครับ ลูกนี้เป็นทุเรียนของจังหวัดอุดรนะครับ ลูกนี้เป็นของร้านที่เป็นต่อนะครับ ลูกนี้ผมเจาะดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สุกครับ โอเค วันนี้เนื้อสุกนุ่มเลยนะครับ ว้าว ใช้ได้ เนื้อกำลังดีเลย ลูกนี้เนื้อเก่งมากนะครับ โอเคครับ หมดแล้ว ลูกนี้เนื้อเก่งนะครับ เนื้อดีเลย ดูของพี่เป็นต่อไปแล้ว เดี๋ยวมาดูลูกนี้นะครับ ลูกนี้เป็นของตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลูกนี้ไม่มีใครเอานะครับ มีคนจับแล้วก็วางไปหลายคนแล้ว ผมไปเลือกที่หลังเขานะครับ ผมเจอผมก็เลยเอามา เป็นหนามที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ หนามนี้ค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าผมเจอหนามนี้แล้วมันตึงเยอะนะครับ เพราะว่าปลายหนามไม่ได้เข้มสีเข้มสีน้ำตาลไหม้ขนาดนั้นนะครับ เห็นไหม ตัวร่องก็ประมาณนี้เอง ก็หนามนี้คือค่อนข้างเสี่ยงนะครับ แต่ว่าที่ผมเอามาคือผมมั่นใจนะครับ ผมมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วก็ฟังเสียงคือมันหลวมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับ จัดการได้เลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่า สายตาผมยังใช้ได้อยู่ โอ้โห นี่แหละครับ ข้างในเรามองไม่เห็นนะครับ เอาเท่าที่เอาได้นะครับ ลูกนี้ แหม นอกจากเนื้อจะน้อยแล้ว ยังเสียอีกนะครับ ก็ยังดีกว่าเจอทุเรียนอ่อนนะครับ โอเคครับ โชคดีที่เสียแค่เม็ดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูหนามเขียวกันบ้างนะครับ อันนี้เขาเรียกหนามเขียวตำลึงใช่ไหม ผมไม่รู้หรอกเขาเรียกว่าอะไร รู้แต่ว่าผมมั่นใจผมก็เอามานะครับ ลูกไหนไม่มั่นใจผมก็เอามาเหมือนกันนะครับ เอามาศึกษา แล้วก็โดนบ่นนะครับ โอเค ลูกนี้ผ่านนะครับ แอบอมน้ำนิดๆนะครับ ลูกนี้ สีเนื้อใช้ได้เลย ถ้าเนื้อแห้งสีจะสดกว่านี้นะครับ อันนี้เนื้อค่อนข้างอมน้ำไปนิดนึงนะครับ หมดแล้วครับ ได้4 ภู วันนี้ผมแกะขึ้นเต็มเลยนะครับ ก็ขายดีอยู่ วันนี้ขายดีนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว แล้วผมก็จะเก็บร้านแล้วนะครับ จะเดินทางไปบ้านเก๋กันต่อนะครับ เดี๋ยวไปแกะขายบ้านเก๋กันพรุ่งนี้นะครับ เนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลย มีตัวนี้ที่มันเละนะครับ เขียนไว้นุ่ม แต่ว่าจิ้มไปจิ้มมามันช้ำหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปให้คนแก่ที่บ้านกินเลยดีกว่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อนุ่มแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ สีเนื้อก็จะประมาณนี้เลยวันนี้นะครับ ผมเคาะสุกมาเกือบทั้งหมดก็ยังเหลืออยู่บนรถนะครับ ลูกดิบยังเหลืออยู่ประมาณเข่งหนึ่งนะครับ ส่วนลูกที่มันใหญ่ที่สุดนะครับ ลูกนั้นน่ะ คือเนื้ออย่างแจ่มเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อยังแข็งอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ